กระทรวงสาธารณสุขประกาศผลสำเร็จการคัดกรองไวรัสตับอักเสบบีและซีในประชาชนกลุ่มเสี่ยงได้เกินเป้าหมาย หนึ่งจุดแปด ล้านคนทั้งสองโรค ตั้งเป้าคัดกรองต่อเนื่องให้ได้ที่ สี่จุดสอง ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เพื่อลดอัตราการเกิดโรคตับแข็งและมะเร็งตับได้มากกว่า ห้าพัน คนต่อปี และลดการเสียชีวิตจากโรคดังกล่าวได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย คนต่อปี นายแพทย์กิตติศักดิ์ อักษรวงศ์ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ร่วมเป็นประธานในการเปิดงานประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงานการกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบ พร้อมมอบประกาศเกียรติคุณแก่หน่วยงานดีเด่นในการดำเนินงานด้านโรคไวรัสตับอักเสบบีและซี นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไวรัสตับอักเสบ และมีเวทีอภิปรายแลกเปลี่ยนความรู้วิธีการ และปัจจัยที่ทำให้การคัดกรองประสบความสำเร็จในแต่ละพื้นที่ เพื่อนำไปพัฒนาด้านการป้องกันควบคุมโรคไวรัสตับอักเสบอย่างต่อเนื่อง
กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคนะครับแล้วก็ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับของกระทรวงมหาดไทย ก็มีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น นะฮะแล้วก็ส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้อง ก็ดำเนินการในเรื่องของการ ที่จะคัดกรองนะฮะ โรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี นะครับของประชาชน คนไทยของเรานะครับ นำเรียนว่า โรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี เนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญของการเป็นมะเร็งตับนะฮะแล้วก็ตับแข็งนะฮะ มะเร็งตับเนี่ยเป็นมะเร็งอันดับหนึ่ง ของคนไทยทุกคนนะฮะเป็นอันดับหนึ่งในผู้ชายแล้วก็เป็นอันดับสี่ในผู้หญิงนะครับ การคัดกรอง กลุ่มที่เป็นเป้าหมายโดยเฉพาะเนี่ยทำให้เราเนี่ยรับทราบถึง ข้อมูลของคนที่มีความเสี่ยงและมีโอกาสเกิดโรคและก็สำหรับโดยเฉพาะโรคไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยเป็น ถ้าพบว่ามีการติดเชื้อแล้วเนี่ยสามารถ ให้ยาและรักษาให้หายขาดได้โดยการทานยาประมาณสามเดือน นะครับ ในส่วนของค่ารักษาตัวยาของไวรัสตับอักเสบซี ก็อยู่ในสิทธิประโยชน์ของทุก กองทุนนะไม่ว่าจะเป็นกองทุน สามสิบบาทบัตรทองนะครับกองทุนประกันประกันสังคม หรือกองทุนของกรมบัญชีกลางนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ คนไทยนะฮะที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ มองว่ากลุ่มเสี่ยงนี่คือคนที่ เกิด ก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะช่วงช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะว่า วัคซีนอะไรก็ยังไม่มานะครับยังไม่เริ่มการฉีดวัคซีนในเด็กนะฮะเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนกลุ่มเป้าหมายประมาณ สี่สิบ ล้านคนเศษ นะควรได้รับการคัดกรอง การเข้าถึงซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์อยู่แล้วนะฮะก็จะประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนนี้เอง อย่างไรก็ตามในการนำร่องเบื้องต้นเนี่ยเป้าหมายประมาณ ห้าแสน ตอนนี้เนี่ย ได้ไปถึงล้านแปดในปีนี้ก็ถือว่า ในหน่วยงานต่างๆรวมทั้งประชาชนเองก็ให้ความร่วมมือในการที่จะดำเนินการส่วนนี้นะครับ
ในเรื่องความชุกนะครับสำหรับตับอักเสบบีถ้าคนที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยความชุกอยู่ที่ร้อยละสี่นะครับส่วนถ้าเกิดหลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนื่องจากเราฉีดวัคซีนในเด็กแรกเกิดทุกคนนะครับก็จะเหลือร้อยละ ศูนย์จุดหก ส่วนในเรื่องของตับอักเสบซีความชุกอยู่ที่ร้อยละหนึ่งนะครับแปลว่าคาดการณ์ว่ามีประมาณ ห้าแสน คนนะฮะถึง เจ็ดแสน คนทั่วประเทศที่เป็นตับอักเสบซีใน สี่ ปีที่ผ่านมาเรารักษาไปแล้วกว่า สี่หมื่น คนครับ ของการคัดกรองอย่างที่ผมนำเรียนนะครับอัตราความชุกอยู่ที่ร้อยละหนึ่งที่เราจะเจอนะครับตรงนี้เนี่ยแม่นยำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปยืนยันด้วยผลไวรัสตามมาร้อยละแปดสิบยืนยันบวกตามครับ เนื่องจากโรคตับอักเสบ บี และ ซี เนี่ยเป็นการติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทางสิ่งคัดหลั่งงั้นก็ต้องระวังป้องกันตัวนี้นะครับติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็สิ่งคัดหลั่งครับ เนื่องจากในคนพูดถึงตับอักเสบซีก่อนนะครับเนื่องจากอยู่ในบางชุมชนที่อาจจะมีความชุกในดั้งเดิมซึ่งมีการทั้งเรื่องของติดต่อทางเพศสัมพันธ์เรื่องของ การฉีดยาเสพติดนะฮะที่จะไม่มีการติดเชื้อรวมทั้งการสักยันต์เหมือนติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงชุกกว่างั้นการป้องกันก็คงเหมือน เอช ไอ วี ในอดีตก็คือการใช้ถุงยางอนามัยแล้วก็การระมัดระวังนะครับสำหรับถ้าท่านอยากทราบตัวเองเป็นไหมเนี่ยการคัดกรองเนื่องจากในช่วงยังไม่มีอาการนะครับอย่างที่ผมนำเรียนถ้าเกิดทราบปุ๊บท่านรักษาหายได้ร้อยละเก้าสิบเจ็ดเลยครับที่สถานบริการอย่างที่ท่านรองปลัดนำเรียนนะครับทุกสิทธิประโยชน์ท่านได้ทุกกองทุนนั้นเข้าไปในสถานบริการของโรงพยาบาลได้เลยแต่เราได้สิทธิ์นะครับหนึ่งครั้งนะครับสำหรับผู้ที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ยกเว้นท่านอยู่ในกลุ่มห้ากลุ่มเสี่ยงนะครับครับผม
ครับก็ นำเรียนว่าข้อสังเกตก็คือว่า ประชาชนที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะฮะก็จะมีโอกาสเสี่ยงกว่าโดยเฉพาะในไวรัสตับอักเสบบีซึ่งเริ่มมีการฉีดวัคซีนนะครับ เรากำลังพูดถึง ประชาชนที่ไม่มีอาการเลยนะฮะที่เราคุยกันเนี่ยคือคนที่ไม่มีอาการเลยเพียงแต่ว่า ทาง นโยบายก็อยากจะให้ประชาชนได้เข้าถึงการตรวจก็ให้สิทธิของทุกคนเข้าถึงการตรวจก็อยากจะให้ คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็คือก่อนเกิดก่อนปี สองห้าสามห้า นะฮะได้เข้าถึง หน่วยงานของรัฐที่เป็นสถานพยาบาลนะครับเพื่อ ตรวจคัดกรองแล้วก็ถ้ายังไงก็ตามยังมีโอกาสไปสู่การรักษาซึ่งจะป้องกันการเกิด ตับแข็งและมะเร็งตับในอนาคตครับ
จริงๆโครงการนี้เป็นโครงการที่กระทรวงสาธารณสุขทำอย่างต่อเนื่องมาในตลอด ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงหลังนี้อย่างที่ท่านรองปลัดนำเรียนก็คือเข้าสู่สิทธิประโยชน์ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ เราก็มีกิจกรรมที่เรียกว่า Kick Off เปิดตัวเพื่อประชาสัมพันธ์ไปในทุกภาคส่วนทั้งประเทศไทยแล้วครับ ตอนนี้ก็อยากจะให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เราคิดไปถึงขั้นต้นนะครับว่าตัวเลข สิบ ล้านคนที่จะเริ่มได้รับการคัดกรองในปีถัดไป เพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานของการตรวจคัดกรองเนี่ยทุกภาคส่วนโดยเฉพาะหน่วยงานในสาธารณสุขเราได้ทราบขั้นตอนในกระบวนการในการดำเนินการแล้วครับ